ทำคลิปอย่างไรให้โดนแชร์ยับ หนึ่งหมื่น แชร์บวกบวกบวก ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปไวรัลอย่างต่ำ หนึ่งพัน แชร์มันยากมากๆในยุคนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนักสร้างคอนเทนต์เนี่ยผุดขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ แต่ครูนับตังค์มีเทคนิคที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้มาฝากค่ะ ข้อแรก การที่จะทำให้คลิปวิดีโอของเราโดนแชร์อย่างน้อย หนึ่งพัน แชร์ขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือให้คำนึงถึงคนฟังค่ะ ไม่ใช่คำนึงถึงตัวของเราเอง หลายๆคนคิดที่จะสร้างคลิปไวรัล แต่ดันไปนึกถึงตัวเอง ก็ฉันชอบแบบนี้ ฉันก็อยากพูดแบบนี้ จะหยิบเรื่องไหนมาพูดก็ได้ นี่คือเหตุผลที่ลงคลิปไปเท่าไหร่ก็ไม่มียอดแชร์ค่ะ ข้อที่สองค่ะ อย่าคิดเยอะเกินไป ใช้คำพูดประดิษฐ์คำพูดสวยหรู ใช้ศัพท์สูงเข้าถึงยาก ขนาดตัวเราเองอะที่เราได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไกลตัว มันเอื้อมไม่ถึง คนจะฟีดหนีทันทีค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ในการทำคอนเทนต์เนี่ย มันเหมือนกับยังคงความเป็นเราอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเคยพูดแบบไหนก็ขอให้นำเสนอแบบนั้น ไม่ใช่ประดิษฐ์คำพูดให้สวยหรูที่มันไม่ใช่เราอ่ะ มันจะดูเฟคค่ะ คนอ่ะสัมผัสได้ถึงความจริงใจค่ะ ข้อที่สามค่ะ มือใหม่ที่เพิ่งสร้างตัวเองบนเพจ Facebook นะคะทำคลิปสั้นไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ เนื้อหาต้องกระชับจับใจค่ะ เพราะความมือใหม่ของเรานี่แหละค่ะ เลยจำเป็นมากๆที่จะต้องให้เนื้อหาไม่เกินหนึ่งนาที ถ้ายาวมากกว่านั้นนะคะ มันจะทำให้คลิปของเรามันน่าเบื่อ เพราะเราอะยังไม่ได้ชำนาญ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชำนาญแล้ว ค่อยเพิ่มเวลา หนึ่งนาทีครึ่ง สองนาที หรือ สามนาทีค่ะ เพราะเราจะเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็จับจุดตัวเองได้ค่ะนำเทคนิค สาม ข้อนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปในการสร้างตัวตน และยังไม่มีพี่เลี้ยงหรือว่า mentor ที่ปรึกษา ครูนับตังค์มีคอร์สพิเศษมาให้กับคุณค่ะ สอนสด สอง วันเต็มค่ะ รับรองว่าคุณเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะชำนาญในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ไม่มีตันแน่นอน แล้วก็เก่งในเรื่องของการตัดคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ แต่พรีเมียมค่ะ เจอกันในคอร์สค่ะ